คุณได้ยินคำว่า Big Data ครั้งแรกเมื่อไหร่ และคุณเข้าใจมันจริงๆ หรือยัง วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือที่ชื่อว่า Big Data ไม่ใช่แค่ Buzzword ให้ฟังกันในพอดแคสต์ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก minted academy แหล่งรวมความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ และ ขอเพิ่มเรื่องข้อคิดทางธุรกิจ ให้ทุกคนนำไปใช้ได้จริงๆ คุณเคยได้ยินคำว่า Big Data ครั้งแรกเมื่อไหร่ และคุณเข้าใจมันจริงๆ หรือยัง ประโยคนี้นะครับคือคำโปรยของหนังสือที่ชื่อว่า Big Data ไม่ใช่แค่ Buzzword นะครับ Buzzword ก็แปลว่าคล้ายๆว่าคำกล่าวลอยๆ เรียกว่าเป็นคำยอดฮิตคำติดหูคำ in trend บางคน ใช้คำว่า Big Data ในการขายของ บางรายใช้ Big Data ในการพิชงาน บางรายใช้คำว่า Big Data ในการเพิ่มมูลค่าของบริษัท แล้วจริงๆคำว่า Big Data มันคืออะไร หนังสือเล่มนี้เขียนด้วยดร.อัศมานะครับกุลวานิชไชยนันท์ ซึ่งผมได้มาช่วงปีใหม่ ดีใจมากนะครับเพราะว่าผู้เขียนนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าดร.อัศมาเนี่ยเขาทำให้คำว่า Big Data เนี่ย มันเข้าใจได้ค่อนข้างจะง่ายมากนะครับเรียนนำตรงเนาะผมก็อยู่ในแวดวง digital marketing ทำงานเรื่อง Data มาตั้งเยอะ ซึ่งผมเองนะครับได้ยินคำว่า Big Data มานานแล้ว และเคยคิดว่าตัวเองเข้าใจ จนกระทั่งอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วรู้เลยว่าผมไม่ได้เข้าใจมันอย่างแท้จริง ประโยคหนึ่งที่ก้องอยู่ในหัวเลยนะครับมีคนเคยกล่าวเอาไว้ว่าถ้าคุณไม่สามารถอธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจได้ง่ายๆแปลว่าคุณยังไม่เข้าใจมันอย่างแท้จริง และผมก็ยอมรับเลยครับว่าดร.อัศมาเนี่ยเข้าใจเรื่อง Big Data อย่างแท้จริงวันนี้ผมเลยขออนุญาตนะครับ เรียกว่ารีวิวแล้วก็ถอดบทความบางส่วนของหนังสือเล่มนี้นะครับมาย่อยให้ทุกคนเข้าใจผมยังยืนยันความเชื่อเหมือนเดิมนะครับว่าหนังสือเล่มนี้หนังสือทุกเล่มที่ผมเอามารีวิวเป็นหนังสือที่คุณควรจะซื้อเก็บไว้อ่านฉบับเต็มๆเพราะว่ามันเข้าใจง่ายมันนำไปใช้ได้จริงแต่ก่อนจะอธิบายเรื่องยากๆนะครับขอเติมพลังงานให้กับสมองก่อนนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าล็อกดาวน์อยู่บ้าน รักษาสุขภาพนะครับไม่มีอะไรดีไปกว่าทานผงน้ำผักอดีรากรีนพาร์ค ผมการันตีด้วยผลลัพธ์จากผู้รับประทานจริงตั้งแต่เด็ก3ขวบนะครับจนถึงผู้ใหญ่75ทานแล้ว อร่อยมากนะครับ ดื่มง่ายและได้ประโยชน์อย่างชัดเจน ผมแอบมาเล่าก่อนเนาะ ผงน้ำผักนี้เป็นผงผัก ที่ไม่ได้เหมือนผงผักทั่วๆไปนะครับ ใช้กระบวนการที่เขาเรียกว่า juice powder เป็นลิขสิทธิ์ที่นำเข้าจากอเมริกา นอกจากจะอร่อยแล้วนะครับ ได้ประโยชน์และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่มีน้ำตาล เป็นความหวานแบบธรรมชาติล้วนๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ติดต่อไปที่ Line Adira Green Park นะครับ แล้วลองสั่งไปชิมกันดู ผมเรียกว่า เลิกกินน้ำอัดลมไปเลยนะครับ น้ำผลไม้ซึ่งไม่มีประโยชน์เลย ทานแบบนี้มีประโยชน์กว่าเยอะ เข้าเรื่อง Big Data กันนะครับ ย่อยมาให้แล้ว ข้อแรกก่อน อะไรเป็นปัจจัยที่บ่งบอกว่า Data หรือว่าข้อมูลชุดนั้นนะครับ เป็น Big Data ผู้เขียนนะครับเขาบอกว่ามีทั้งหมด 4 ปัจจัยด้วยกัน เราเรียกว่า 4V นะครับ V ตัวแรกเราเรียกว่า volume volume คือ Data นั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีขนาดที่ใหญ่ และ keyword นะครับมีการเพิ่มขนาดอย่างต่อเนื่อง คือมันเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่มันเพิ่มขนาดอย่างต่อเนื่องได้ เช่น สมมุติว่าเป็นข้อมูลจากนาฬิกา Garmin หรือว่า Apple Watch ผมใส่ข้อนาฬิกาคนเดียว ข้อมูลไม่ใหญ่ชีวิตแค่ผมคนเดียว ถ้าใส่หลาย ๆ คนข้อมูลเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ และผมใส่ทุกวัน แปลว่าข้อมูลชุดนั้นมีการเพิ่มขนาดอย่างต่อเนื่อง keyword ของ volume คือมีการเพิ่มขนาดของข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 2 ครับเขาเรียกว่า velocity นะครับ velocity แปลว่า ข้อมูลชุดนั้นเนี่ยจะต้องสามารถส่งผ่านเข้ามาแล้วนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็ว นี้หลายคนก็ถามว่าแล้วข้อมูลนั้นอยู่ในรูปแบบ Excel ได้ไหมนะครับอาจารย์นะครับผมขออนุญาตเรียกผู้เขียนว่าเป็นอาจารย์แล้วกันเนาะอาจารย์บอกว่า Excel เนี่ยใช้ไม่ได้ เพราะว่า Excel เนี่ยมีข้อจำกัดข้อแรกนะครับ มันรองรับประมาณ 1 ล้านกว่า row ประมาณหมื่นกว่าคอลัมน์ แปลว่าขนาดมันถูกจำกัดถ้าใหญ่กว่านั้น Excel จะไม่เหมาะ ข้อที่ 2 Excel ไม่สามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วครับ เพราะว่ามันเป็นกึ่ง manual Excel ยังต้องใช้คนเข้าไป edit upload อาจารย์ก็เลยบอกว่า Excel เนี่ยจะไม่อยากให้นับว่าเป็น Big Data ถ้าคุณใช้งานใน Excel ข้อที่ 3 ครับ เราเรียกว่า variety นะครับ variety แปลว่ามีความหลากหลายของข้อมูลครับ เช่น ข้อมูลมาในรูปของ text ตัวหนังสือ รูปของรูปภาพ เสียง วิดีโอ มีหลายรูปแบบ เราเรียกว่า variety นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ เราเรียกว่า veracity นะครับ veracity หมายความว่าข้อมูลชุดนั้นเนี่ยมีความไม่แน่นอนต้องนำมาตรวจสอบความถูกต้อง ต้องมาให้ความหมาย คือมันไม่ใช่ข้อมูลที่แบบบ้านเลขที่ อันนี้คือชัดเจนนะ veracity เนี่ยมันมีความคลุมเครือของข้อมูล ต้องผ่านการตรวจสอบ หรือว่าคัดกรองเพื่อความถูกต้อง 4V มีอะไรกันบ้างทวนอีกรอบนะครับ ข้อที่ 1 volume นะครับ ต้องมีปริมาณและการเติบโตอย่างต่อเนื่อง 2. Velocity นะครับต้องสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว 3. Variety นะครับมีความหลากหลายของข้อมูล 4. Veracity นะครับมีความไม่แน่นอนต้องนำไปประมวลผล ทีนี้ถัดมาครับเวลาเราพูดคำว่าเมื่อกี้คือองค์ประกอบของ Big Data แล้วนะมี 4V ทีนี้ความหมายของคำว่า Data นะครับคุณจะได้เข้าใจต้องบอกก่อนว่าแม้ว่าช่องผมเนี่ยจะอธิบายให้ SME ฟัง แต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้เรื่อง Data หรือ Big Data เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยมาย่อยให้คุณเข้าใจก่อนว่า คุณต้องเข้าใจความหมายเริ่มต้นของคำว่า Data นะครับ Data หรือข้อมูลมีหลักๆ 2 ประเภทด้วยกัน แบบแรกเราเรียกว่า structure data นะครับ structure แปลว่ามีการจัดระเบียบของข้อมูล เช่น อยู่ใน Excel มีคอลัมน์ มี row มีรูปแบบที่ชัดเจน นี่เรียกว่า structure data แบบที่ 2 เราเรียกว่า unstructured data ครับ เป็นข้อมูลที่มันไม่ได้ถูกนำมาจัดระเบียบ บางครั้งก็มาในรูปของเสียง บางครั้งก็มาในรูปของภาพ บางครั้งก็มาในรูปของ ข้อความ บางครั้งก็มาในรูปของตัวหนังสือ แล้วก็มาผสมผสมกัน พูดง่ายๆว่ามันเป็นการคละเคล้ากันของข้อมูลทุกรูปแบบที่มีความซับซ้อนนะครับ ถ้าเป็น structure data พูดง่ายๆว่าถ้าคุณเอาข้อมูลชุดนั้น ใส่เข้าไปใน Excel ได้เมื่อไหร่ เราเรียกว่า Data แต่เราจะไม่เรียกมันว่า Big Data เพราะฉะนั้นข้อมูลมันมี 2 ที่มานะ มี structure กับ unstructure นะครับ เวลาเราทำงานโครงการ Big Data เนี่ย เราจะเอา structure กับ unstructure มาจัดระเบียบมันให้กลายเป็น structure data ทวนนะ ข้อมูลที่มันมั่วๆ กับข้อมูลที่เป็นระเบียบเนี่ย เราจะเอามาจัดกลุ่มกัน แล้วออกมาเป็นข้อมูลที่เป็นระเบียบหรือเรียกว่า structure data ทีนี้เวลาเขาเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูล structure กับ unstructure เนี่ยมันเยอะมากเลยครับ เขาเลยใช้นิยามว่า data lake นะครับ เหมือนกับทะเลสาบของข้อมูล ในนั้นก็มีทั้งปลาบึกปลาสวายปลานิลปลาอะไรไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย เรียกว่า data lake คือแหล่งรวมข้อมูลแบบที่ยังไม่จัดระเบียบ และจัดระเบียบแล้ว เมื่อคุณจัดระเบียบ 2 อย่างแล้วรวมมาพูดง่ายๆว่าตักปลาจาก lake เนี่ยขึ้นมาจัดเก็บใน warehouse เราเรียกว่า data warehouse data warehouse คือที่ที่เก็บข้อมูลที่มีการจัดระเบียบเรียบร้อยแล้ว เมื่อข้อมูลมันอยู่ใน warehouse จัดระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาไปสู่ผู้บริโภค ปกติแล้วจาก warehouse ก็จะนำไปสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราเรียกว่า Data Mart นะครับ Data Mart คือข้อมูลที่พร้อมนำไปใช้งาน พร้อมนำไปแสดงผลแล้ว มี 3 คำแล้วนะ Data Lake คือรวมข้อมูลทุกแบบแบบยังไม่จัดระเบียบและจัดระเบียบแล้ว จัดระเบียบปุ๊บรวมกันเรียกว่า Data Warehouse เอา Data Warehouse ไปสู่การใช้งานเรียกว่า Data Mart ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของโครงการ Big Data ครับ มันมีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้อแรกนะครับเขาเรียกว่า Data Source พูดง่ายๆคือแหล่งที่มาของข้อมูล แหล่งที่มาของข้อมูลเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ จะมีคำว่า internal กับ external internal คือข้อมูลภายใน เช่นข้อมูลของลูกค้า ข้อมูลจากเว็บไซต์ ข้อมูลจาก Facebook Ad ข้อมูลจาก Google Ad ข้อมูลจาก YouTube Channel ข้อมูลที่คุณสามารถเข้าไปดูหรือเป็นเจ้าของข้อมูลนั้นได้ นี่ internal เนาะ ข้อมูล external เช่นทำการ survey สำรวจข้อมูลลูกค้า ทำเรื่อง social listening ดูดข้อมูลบนโลกออนไลน์มาวิเคราะห์ ปัจจัยแรกคือ data source นะครับ มีแหล่งที่มาคือ internal กับ external ปัจจัยที่ 2 ครับ เมื่อมี data source ที่มันมีความหลากหลายจาก internal external แล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เราเรียกว่า data integration แปลเป็นไทยคือการเชื่อมโยงกันของข้อมูล คุณจะเชื่อมโยงยังไงระหว่างไฟล์ Excel ที่เป็นข้อมูลของลูกค้า ไฟล์ Google Ad นะครับ ไฟล์ Facebook Ad แถมมีไฟล์ Survey แถมมีไฟล์ Social Listening ซึ่งจะเห็นว่ามันเริ่มมีความหลากหลายของแหล่งที่มา และหลากหลายรูปแบบของข้อมูลเริ่มเข้าองค์ประกอบแล้วใช่ไหมถ้าคุณเชื่อมโยงกันอย่างรวดเร็วไม่ได้ ก็จะไม่เข้าข่าย Big Data มี Data Source แล้วคุณมี Data Integration แล้วเชื่อมกันเสร็จแล้วเอาไปเก็บไว้ตรงไหนเขาเรียกว่า Data Storage ครับ เชื่อมกันเสร็จแล้วก็ต้องมาเก็บไว้ยังถังถังหนึ่ง ซึ่งถังถังนี้อาจจะเป็นแหล่งรวมข้อมูลของภายในภายนอก ภายในมีทั้งข้อมูลที่เป็นข้อมูลลูกค้า ข้อมูลเก็บพฤติกรรมการซื้อของของลูกค้า ข้อมูลวันเกิดลูกค้า ภายนอกก็คือมีคนบ่นถึงเราบนโลกออนไลน์นะครับ มีการทำ survey ลงพื้นที่ ไอ้ตรง Data Storage นี่แหละที่ผมบอกว่ามี 3 แบบด้วยกัน ที่เรียกว่า Data Lake Data Warehouse แล้วก็ Data Mart มี Data Source มี Data Integration มี Data Storage เก็บแล้วยังไงต่อครับ ขั้นตอนที่ 4 ซึ่งเป็นหัวใจซึ่งผมเชื่อว่าสำคัญที่สุดสำหรับธุรกิจในยุคนี้นะครับ เราเรียกว่า Data Analytics Analytics คือการวิเคราะห์ครับ เรามีข้อมูลแทบตาย ถ้าคุณวิเคราะห์นำไปใช้ไม่ได้ ก็ไม่มีความหมายใด ๆ ซึ่งการวิเคราะห์ในหนังสือนะครับเขาอธิบายว่ามันแบ่งออกมาเป็น 3 รูปแบบด้วยกัน แบบแรกเขาเรียกว่า descriptive นะครับ คือเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยออกมานำเสนอในรูปแบบของกราฟ ตาราง pie chart bar chart ต่างๆ ให้มันเห็นมาเป็นรูปเชิงสถิติ คือเห็นยังไงเอามาแปลงเขาเรียกว่า visualization เนาะ แปลงตัวเลขให้มันเข้าใจง่ายๆ descriptive เนาะ แบบที่ 2 มีคนต้องการสูงมาก เขาเรียกว่า predictive predictive ก็คือเอาข้อมูลในอดีต มาสร้างสมการบางอย่างเพื่อจะพยากรณ์ในอนาคต อันเนี้ย มันเป็นความอัจฉริยะของ Machine Learning ผสม AI ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าในตอนถัดไปนะครับว่ามันสำคัญมากๆในยุคของดิจิตอลอย่างไรบ้าง มี descriptive ละเอาข้อมูลมาแสดงเป็นกราฟมาเป็นรูป pie chart ต่างๆ ข้อที่ 3 ครับ เราเรียกว่า prescriptive อันนี้ล้ำกว่า ไม่ใช่เอาข้อมูลในอดีตมาพยากรณ์อนาคตนะครับ prescriptive ก็คือเอาข้อมูลมาปุ๊บแล้วสร้างสมมติฐานใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน อันนี้คือขั้นล้ำขั้นล้ำนี้แหละ เขาเรียกกันว่า insight insight คือการแปลความหมายจากข้อมูล ข้อมูลมันอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ เช่น สมมติว่าผมเห็นข้อมูลเทรนด์ของโลกว่าในเทรนด์ของโลกเนี่ยหนึ่งในแกนหลักก็คือเรื่องสุขภาพ wellness นะครับ คนจะรักษาสุขภาพกันเยอะขึ้น ข้อที่ 2 ผมอาจจะไปเห็นเทรนด์ว่าสำหรับเด็กเล็กเนี่ยมีอัตราการไม่กินผักเยอะขึ้น คือในขณะที่เทรนด์ของโลกบอกว่าคนส่วนใหญ่จะต้องรักษาสุขภาพนะครับ wellness จะเป็นเทรนด์แต่อัตราที่เด็กไม่กินผักในตลาด เนื่องจากว่ามี junk food เกิดขึ้นเยอะ เด็กก็ไปกิน junk food เยอะขึ้น เด็กกินผักน้อยลง 2 ข้อมูลชุดนี้ยังไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน แล้วผมไปตั้งสมมติฐานว่าถ้าผมสามารถทำให้เทรนด์ของโลกคือการดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยมาเกิดขึ้นกับเด็ก โดยผมไปได้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งชุดที่ 3 ว่าแคลเซียมในผักเป็นแคลเซียมที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ ผมมี 3 ข้อมูลนะครับ คนต้องการรักษาสุขภาพมากขึ้น เด็กไม่ชอบกินผัก และแคลเซียมในผักดีต่อมนุษย์มากที่สุด ผมมาสร้างสมมติฐานใหม่ว่า ถ้าผมทำให้เด็กสามารถได้รับแคลเซียมในผัก แปลว่าเด็กในอนาคตก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมก็เลยไปสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ ชื่อว่า Adira Green Park นะครับ โดยที่ตั้งสมมติฐานว่าทำให้ผักนะครับซึ่งมีแคลเซียมที่ดีที่สุดไปสู่เด็ก แต่ pain คือเด็กไม่กินผัก พอได้ข้อมูล 3 ชุดนะครับ เราก็เลยเอาข้อมูล 3 ชุดนี้มาสร้างสมมติฐานใหม่ที่เรียกว่า prescriptive ถ้าผมสามารถนำแคลเซียมในผักไปสู่เด็ก เพื่อจะให้เด็กเติบโตเป็นบุคลากรที่มีสุขภาพแข็งแรงในอนาคต โดยที่ผมแก้ pain ได้คือผักมันเหม็นเขียว และผักที่เป็นผงผักในตลาดมันผ่านการนำความร้อน มันน่าจะสูญเสีย เรียกว่าอะไรวิตามินและเกลือแร่ เราไปค้นพบ research วิจัยว่ามีกระบวนการที่ทำให้ผักไปสู่เด็ก โดยที่รักษาคุณสมบัติของความเป็นผักแคลเซียมเนี่ยได้ครบถ้วนเยอะที่สุดนะครับจนออกมาเป็น Product ที่ชื่อว่า Adira Green Park นี่คือการทำ Data Analyze นะครับในรูปแบบของ Prescriptive คือสร้างสมมติฐานขึ้นมาใหม่ ซึ่งในข้อที่ 4 นะครับ ที่เรียกว่า Data Analytics เนี่ยจริงๆ มันเป็นหัวใจหนึ่งของการทำโฆษณา Facebook Ad ถ้าคุณเข้าใจแก่นนี้นะครับ คุณจะเข้าใจ Facebook ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มลึกลงไปอีกนะครับ ที่บอกว่าเอา Data Analytics เนี่ยมาสร้างออกมาเป็น Descriptive อันนี้เป็นกราฟไม่ค่อยยาก พอมันมา predictive คำว่า predictive นะคำว่า predictive แปลว่า เอาข้อมูลในอดีตมาวิเคราะห์เพื่อจะพยากรณ์อนาคต ในเนี้ยในเชิงของคณิตศาสตร์นะครับเขาเรียกว่าเอามาสร้างโมเดล keyword คือคำว่าโมเดลนะครับ เอามาสร้างโมเดล ว่า คนในอดีตถ้าเขาเคยเห็นโฆษณา ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ และเขาไม่คลิก คนบางคนคลิก คนบางคนคลิกแล้วไปซื้อ พอ Facebook Ad เนาะได้ Data ที่มากพอเริ่มวิเคราะห์ได้สร้างโมเดลสำเร็จ จะสามารถพยากรณ์อนาคตก็คือเอาโฆษณา ที่คนชอบคลิกแล้วซื้อเนี่ยไปสู่คนกลุ่มใหม่ ที่มีพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกัน นี่คือการสร้างโมเดลแบบ predictive ซึ่งเคล็ดลับของการสร้างโมเดลนะครับมี 3 อย่างด้วยกัน โมเดลที่ประสบความสำเร็จเกิดจาก 1. ชุดข้อมูลต้นแบบที่มีคุณภาพ 2. อัลกอริทึมที่มีประสิทธิภาพ และ 3. มีการประเมินผลลัพธ์ที่เหมาะสม ผมจะลิงก์ให้เข้ากับ Google Ads เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ ชุดข้อมูลต้นแบบที่มีคุณภาพใน Google Ads เราเรียกว่า Ad Set ชุดข้อมูลต้นแบบที่มีคุณภาพมากๆใน Facebook เราเรียกว่า Custom Audience คือถ้าคุณมีลูกค้าของคุณอยู่ 10,000 ราย แปลว่าคุณกำลังจะเอาชุดต้นแบบเนี่ยใส่เข้าไปใน Facebook เพื่อให้ข้อ 2 ครับ อัลกอริทึมที่มีประสิทธิภาพสุดๆ ของ Facebook เนี่ย เรียนรู้ว่าคุณใส่ข้อมูลลูกค้าจริงๆเข้าไป ให้สมการสร้างโมเดลขึ้นมา และข้อ 3 ครับ ไปประเมินผลลัพธ์คือยิง ad เพื่อจะไปสร้างยอดซื้อตามเป้าหมายอย่างชัดเจน คุณมีข้อมูลลูกค้า คุณมีอัลกอริทึมของ Facebook ที่ดีมากๆ และคุณมี Objective หรือวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน เมื่อ 3 องค์ประกอบนี้เกิดร่วมกัน เราจะได้โมเดลที่ดี และโมเดลที่ดีจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เรียกว่า predictive ที่ดีขึ้น พอจะเห็นภาพแล้วเนาะ นี่คือองค์ประกอบที่ 4 แล้วนะ องค์ประกอบที่ 5 ครับ เราเรียกว่า report report คือการนำข้อมูล ที่ได้ผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยไปแสดงผล คุณลองไปดู Facebook Ad ก็ได้ครับ Report ของ Facebook Ad ส่วนใหญ่จะเป็น Table นะครับ เป็นตาราง และคนที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อนเนี่ยดูแล้วจะงง เพราะว่ามันมีตัวชี้วัดเราเรียกว่า Metric นะครับ หลายตัวเหลือเกิน เพราะฉะนั้นการนำ Report ไปสร้างให้มันเข้าใจง่ายๆ เราเลยเรียกว่า Dashboard ใน Google Analytics นะครับก็เหมือนกัน มีข้อมูลเต็มไปหมดเลย Google Analytics สามารถสร้าง Dashboard ได้เพื่อให้มันเข้าใจง่ายๆ Dashboard ที่มีความ Complicate ซับซ้อนสุดๆ เราจะเรียกมันว่า Business Intelligence หรือเรียกว่า BI ซึ่งมีหลายยี่ห้อนะครับ เอาข้อมูลมานำเสนอ ให้มันเข้าใจง่ายๆ เขาก็เลยเรียกกันว่าเฮ้ยเรามาทำ BI กัน BI คือ Business Intelligence ซึ่งเกิดจากความต้องการเห็นผลลัพธ์ และทำงานย้อนกลับไป ในโครงการ Big Data มี 5 อย่างทบทวนนะครับ 1. เรียกว่า Data Source นะครับ แหล่งที่มาของข้อมูล 2. เรียกว่า Data Integration นะครับ การเชื่อมโยงกันของข้อมูล 3. เอาเชื่อมโยงเสร็จแล้วไปเก็บไว้ที่ไหน เรียกว่า Data Storage ที่เก็บข้อมูลครับ 4. เก็บเสร็จแล้วทำไงต่อครับ Data Analytics ครับ เอามาวิเคราะห์ และ 5. ทั้งหมดนี้ออกมาเรียกว่า Report นี่คือ 5 องค์ประกอบสำคัญของ Big Data เป็นอย่างไรบ้างครับ มันแบบเบิกเนตรไหม พอจะเข้าใจไหมว่า เฮ้ย เดี๋ยวเรามาทำ Big Data กันเถอะ Big Data อะไร เอาข้อมูลลูกค้ามาทำ ข้อมูลลูกค้าอยู่ในรูปแบบอะไร Excel ไง อันนั้นเรียกว่า Data แต่ยังไม่ใช่ Big Data เราไม่ได้ทำพอดแคสต์นี้เพื่อจะมาถกกันนะครับว่าของคุณเป็น Big Data หรือว่าไม่ใช่ Big Data ผมทำพอดแคสต์นี้เพื่อจะมาบอกว่าผมอ่านจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Big Data ไม่ใช่แค่ Buzzword และผมก็อยากให้คุณไปอ่าน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณมิ้นย่อยแล้วมันเข้าใจง่ายจังเลย เดี๋ยวผมจะนำมาเล่าต่อตอนที่2นะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับอาชีพนะครับ เด็กบางคนอยากจะเรียนเรื่อง Big Data บางคนบอกว่าเป็น Marketing จะเป็นทำงานด้าน Big Data ได้ไหม และก็คำถามที่พบบ่อย ซึ่งผมดึงมาจากบางส่วนต้องเรียนตรงนะทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมดึงออกมาจากหนังสือนะครับ มีผสมประสบการณ์เรื่อง Facebook Ad เข้าไป เพราะว่าหัวใจของ Facebook Ad ที่เขาบอกว่า AI หรือบางคนชอบอ้างว่า Facebook เปลี่ยนอัลกอริทึมจริงไหม จริง เพราะอัลกอริทึม Facebook เปลี่ยนทุกวันเนื่องจากว่ามันทำงานจาก Big Data หวังว่านะครับพอดแคสต์นี้น่าจะช่วยให้ความรู้ทุกท่านเข้าใจมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับ Big Data และคุณล่ะครับ ปัจจุบันนี้เริ่มมีการนำ Data มาใช้ในธุรกิจของคุณหรือยัง ถ้ามีแล้วช่วยเล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ ว่าปัจจุบันนี้นะครับคุณเริ่มเก็บข้อมูลกันแล้วหรือยัง เก็บข้อมูลอะไร เก็บข้อมูลอย่างไร ในธุรกิจประเภทไหนกันบ้าง เล่าสู่กันฟัง แบ่งปันให้เพื่อนๆที่ฟังพอดแคสต์นี้ด้วยกันนะครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุล ติดตามเรื่อง Big Data ตอนที่ 2 ได้ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ